200มาเอาไป
ทุกคนเลยนะ
ทุกคนที่จนนะ
โอ้โหที่อยู่ในโซนที่ไปดูทีวีตรงนั้นนะ
จะ แล้วซื้อไอ้เวลากินข้าวเสร็จโรงเลี้ยงอ่ะกดน้ำเย็นกินด้วยนะซื้อตู้น้ำเย็นอะไรให้ด้วย
โอ้โห นี่นะผู้เปลี่ยนแปลง
ให้ผู้แดนไปซื้อ
เดี๋ยวผมถามนิดนึง
เอากลับมาไอ้เงิน 5 ล้านนั่นก่อนนะ
กลับมาก่อน
น้าก็จ่ายไปหมดเลยแล้วน้าจะบอกทุกคนว่าอาทิตย์นี้ถ้าเอาเงินโอนคืนมาไม่เสียดอกถ้าใครไม่โอนในภายอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้า10%มันเป็นกฎ
ครับ คำขาด ก็คือว่ามันคำขาดเลย
จ่ายไปทุกคนทุกคนเสร็จปุ๊บพอถึงวันเยี่ยมญาติมันก็เอาเลขบัญชีโอนโอนโอนเข้ามาเงิน5 ล้านมันก็กลับมาหาเราเหมือนเดิมแล้วคราวนี้เงินที่อยู่ในแดนเงินสดเราก็เก็บน้ำวันหนึ่ง200,000 300,000ก็เก็บอยู่งั้นอ่ะ
โอ้โหเนี่ยฮะเป็นความที่แบบว่านี่นะเป็นนักธุรกิจจริงๆนะคิดได้ยังไงคือเอาเงิน5 ล้านลงทุนก่อนเพื่อให้ในแดนนั้นเนี่ยจากที่ไม่มีเงินสดสักใบเนี่ยเป็นแดนที่สะพัดในการที่เขาจะต้องเปิดบ่อน คือว่ามองไปอีก
ใช่
step หนึ่งเลยเพราะว่าในการเปิดบ่อนมึงต้องมีตังค์กันและไอ้พวกเนี้ยจะมาเอาเข้าทีละนั่นนู่นนี่นะกูเอาเข้ามาให้มึงเลยโอ้โห
ใช่
สุดยอดจริงๆนะเนี่ยนักธุรกิจจริงๆ
แล้วบางทีแบบว่าเยี่ยมญาติอย่างเงี้ยแดนเราเยี่ยมญาติวันพุธใช่ไหมแดน 3ไอ้นี่จะเอาเงินเข้า30,000มึงให้กับญาติกูเลยเดี๋ยวมึงเข้าไปเอาในแดน
ครับ